พอเวลาหมอจะมาตรวจสุขภาพประจำปีละงอแงเลยคุณหญิงแม่เนี่ยอ่ะนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเออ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 รอแป๊บหนึ่งนะวันนี้คงตรวจไม่นานหรอกนะไม่เจ็บไม่มีฉีดยาหรอกวันนี้
หญิงหญิงแม่ก็กินอะไรอ่ะ
ไม่ได้กิน ไอ้ฟันฟันปลอม ฟันปลอมไงเออเออเออเอาเอารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหมอมา
คนใช้มันเนี่ยลูก
ไอ้อำไง
มึงไม่นั่งล่างอ่ะ
อ๋อ
ตีเสมอแม่ซะแล้วเลย
ไอ้อำไอ้อำเดี๋ยวหมอมานะหมอมานั่งก่อนแป๊บเดียว เชิญเลยครับ โอ้นี่หมออะไรครับเป็นชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อหมอครับ
เป็นหมอด้วย
เป็นหมอด้วยชื่อหมอด้วย
ชื่อเล่นชื่อชื่อเล่นชื่อหมอ
ครับผม
ชื่อจริงเหรอครับ
ก็หมอหมอครับ
โทษนะครับจบอะไรมาเนี่ย
จบหมอครับ
หมอจบที่ไหนครับ
จุครับผม
จุฬา
จุจุอย่าพูดไป แม่เกือบเกือบเกือบไม่ทัน
เอ๊ะนั่นสายตาปะเนี่ย
สายตาครับผม
สายตาเหรอนี่สั้นเท่าไหร่ครับ
นี่ยาวครับผม
โอ้ยาวอ่ะยาวเท่าไหร่ครับ
ยาว ประมาณสี่กิโลฮะ
อ๋อถ้ากิโลที่ห้านะมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นแล้วครับผม
โอ้นี่สายตายาวเดี๋ยวยังไงผมขอไปเอาน้ำกับอาหารว่างมาให้คุณหมอเดี๋ยวก็รับตรวจสุขภาพไปตามอัธยาศัยนะครับ
ครับ ครับผม
มีเรียกใช้ผมตะโกนด้วยนะครับผมชื่ออ่ำครับ
อ่ำนะ
ครับผม
อ่ำครับผม
ชื่อเล่นชื่ออ่ำครับผม
เอ้าแล้วชื่อจริงอะ
อ่ำอ่ำครับ
คล้องกับหมอหมอเลย
ชื่อ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับผม
มีเรียกผมนะครับผมอยู่ข้างหลังบ้านเอง
ทำอะไรหลังบ้านครับเนี่ย
ก็ไปทำนู่นทำนี่จัดสงจัดสวนจัดอะไรมั่งครับ
นี่ หน้าบ้านนี่ญาติเตียเลยนี่คุณเล็มเหรอครับเนี่ย
อะไร
ผมใช้คำว่าเล็ม
ไม่ไม่ใช่เล็มครับผมเป็นคนตัดเองครับผม
โอ้เหรอ
ตัดไปสมัยนี้ไปตัดใบพัดเหล็กไม่ได้นะครับอันตราย
ต้องไปพัดไอ้
เออมันไปไปโดนหินแล้วโดนตาบอดเลยครับอันนี้เป็นทักษะความรู้นะครับ
ต้องเอ็นครับ
เป็น
เป็นเอ็นเป็นเอ็นบางคนไปใช้เหล็กตัดไปโดนหินปั๊บโดนตาตาบอดนะครับข้างบ้านผมนะ
เอ็น ไอ้ ไอ้เรื่องนี้กูต้องรู้ไหมเนี่ย ต้องรู้ต้องรู้ด้วยใช่ไหม
ผมเล่า ผมเล่าให้
อ๋อดีๆครับเป็นวิทยาทาน
วิทยาทานครับข้างบ้านผมมีคนนึงตัดใบพัดเหล็กนี่แหละ
โอ้อันตราย
เออใช่
ไม่คุยต่อ
อามอามอาม
ครับผมครับ
มัน
ไม่คุย
มันอันตรายยังไงอะบอกสิ
ต้องใช้ใบพัดเอ็นครับเวลาตัด
ผมรู้แล้ว
เวลาตัดหญ้าถึงใบพัดเอ็นมันถึงไม่อันตรายเอ็นมันจะเบาๆไงมันตัดมันก็ตัดตัดคมแต่ว่าถ้าตัดใบพัดเหล็กเนี่ยมันจะตาบอดมันจะแบบโดนหินไง
นี่คุณแล้วบอกคนข้างบ้านคุณใช่ไหม
คนข้างบ้านผมเนี่ย
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้นี่เองคนข้างบ้านเนี่ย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 ข้างข้างซอย
ตัดใบพัดเหล็ก
ใบพัดเหล็กไงพอตัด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 โอ้ อะไรเรียกผมนะครับ
ครับผม
เสื้อผ้าเนี่ยไปเก็บคนแขวนไว้ก่อนไหมฮะ
ดีๆครับผม
ครับเอาไว้ที่นี่แหละครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจผู้หญิงหน่อยนะครับ
โอ้ ทำทำแผลก่อน
อย่างนี้นะครับเนี่ย
ครับ
อมไม่ใต้ลิ้น
ไม่มีอันใหม่อะลูก แล้วบ้านช่องอยู่ไหนเราอะลูก
บางบัวทองครับ
แล้วจำบ้านไม่ได้ลูกเนี่ยเขาไม่ได้เข้าบ้านเข้าช่องเลยนะเราอะ เข้าหรือเปล่าลูก
เข้าครับ
ดีนะลูกเข้าบ้านลูกนะ
ปัญหามีไหม
มึงจะฉีดน้ำเกลือใส่นี่เหรอ จะบ้าหรือไงลูกเอ้ย เขาฉีดใส่แขนลูกเอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้ลูก
กว่ามันจะเดินทางไปเนี่ยมันไกล รักเลยนี่รักเลย นี่รู้สึกไหมเนี่ย
ไม่รู้สึกเลยลูกเอ้ยโอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสาม
รู้ไหม
รู้สึก อ่ะ รู้สึกแค่ อยากแก้อะไรลูก ฮะ
อันนี้ยารักษาดวงตาให้ตาสดใสเจ็บนิดนึงฉีดฉีดเข้าตา
หมดเลยลูกนะ หายใจไม่ค่อยคล่องตัวลูกเอ้ย เฮ้อ เฮ้อ
ไม่ได้หรอก กระดูกแม่กระดูกกระเดี่ยวไม่ดี
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ กูเหนียว
หน่อยเดียวเดียวพอ
โอ้หน่อยนึงก็เหนียวลูก
เออพอพอนิดเดียวนิดเดียว
มันเหนียว
นิดเดียวพอ
เชื่อแม่ลูกเอ้ย
เหนียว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 
ก็ตรง ตรงอื่นก็มี
โอ้ยเลือดแม่ดีจริง
กูรู้จะขอร้องมึงไงแล้ว แม่จะตายอยู่แล้ว
หญิงแม่เจ้าค่ะ
เอา
หญิงแม่ไปโดนรถชนมาเหรอเจ้าคะ
มานั่งกับแม่ลูกมา
ไม่ไม่ดีแล้วค่ะหญิงแม่
แม่จำไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรค่ะหญิงแม่ค่ะ
มีโทรศัพท์มือถือไหมลูก
มีเจ้าค่ะหญิงแม่
โทรแจ้งตำรวจให้แม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ๋อครับครับ
เอ๊ะแล้ววันนี้ซื้ออะไรมาให้แม่กินแล้วลูก
คุณแม่ลองดูค่ะ
อะไรลูกฮะ
กินเลยค่ะ
มันเยวใส่ผมนี่ลูก
ใช่ค่ะ
อ้าว ให้แม่กินลูก
ค่ะ
มึงจะฆ่าแม่เหรอ
รุ่นนี้ใช้กินก็ได้ใช้ทาก็ได้
โอ้ให้มันซึมเข้าผิวหนัง
ค่ะ
เออ
คุณหมอเช็คอะไรคะ
เริ่มรู้สึกครับเนี่ย
อะไรอ่ะฮะลูก โอ้ย แม่บอกว่าแม่แก่แล้วลูกเราจะไปรู้สึกอะไรลูกเอ้ย เออ สูงไปไหมลูก
และหนัก หนัก
แตกจริงแน่เลย
คุณแม่ค่ะพูดถึงคุณชายหญิงรู้สึกละอายเหลือเกินนะคะ
มีอะไรลูกนะ
มันจะดีเหรอคะการที่หญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็มาบ้านผู้ชายทุกวัน
ใหญ่ก็พูดถึงเองตลอดเวลาลูก
คุณใหญ่พูดถึงเหรอคะ
พูดถึงลูกนะเดี๋ยวนั่งรอลูกเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็คงมาหรอกแล้วก็จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
คุณแม่จะเอาเก็บเหรอเจ้าคะ
คุณแม่ก็เห็นมันเกะกะก็ว่าจะวางเก็บให้เขา
อ๋อค่ะ
อะไร
โอ้ คุณย่าแป๊บนึงตาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณย่าเป็นต้อง
เจ็บตาเหรอเจ้าคะ
เป็นต้องเงินเหรอคะคุณย่า
มารักษาแล้วมาแต่งหน้าศพเนี่ย
ครับผมต้องดูแลครับ
คือเซ็นทะลุกใหญ่เอ้ย
ผมจะบอกคุณหญิงย่าว่าจริงๆอะผม
ก่อนที่ย่าจะตาย
คุณหญิงย่าคะ
ผมมีคนรักแล้วครับ
ฮะ
ผมมีคนรักแล้วคุณหญิงย่าผม
คุณชายไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะเซ็นเลยดีกว่าไปพูดงั้นหญิงอายค่ะ
เองว่าไงนะลูกนะ
ผมมีคนที่รักอยู่แล้วครับ
เองไม่
คุณหญิงย่าคุณหมอคุณหมอ คุณหมอ คุณย่าคุณย่าเป็นไรคุณย่า
จะช่วย
คุณหมอช่วยด้วยคุณหมอ
จะจะ
หมอ คุณย่าครับผมผมยอมแล้วครับ
คุณย่าอยู่เฉยๆดีกว่านั่งลง
คุณย่าเป็นอะไรแล้วครับคุณย่าเป็นอะไรอีกแล้วคุณย่าคุณย่าคุณย่า คุณ
คุณย่า
คุณหมอคุณหมอครับคุณหมอ คุณย่าไม่ไหวแล้วครับคุณหมอ
คุณย่า คุณย่า
คุณหมอ
คุณย่าคะ คุณย่า
เอ่อคุณหญิงแม่ครับ จะเอาลงจำปาหรือลงไม้สักครับ
ไม่ตายคุณก็
ยังไม่ตายค่ะไอไอแล้วค่ะ
คุณคุณคุณย่า คุณย่า
ใหญ่ลูก
ครับคุณย่า
มาหาย่าสิลูกเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำเนี่ยก็เพราะพวกเองลูก โอ้ย
เดี๋ยว
มันไม่ดูไหนขัดไหนไม่ขัด
อันนี้มันงานเกษตรแฟร์เหรอ
ฟังให้ดีนะลูกนะเออเอง จะยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยเองต้องอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้
ไป แม่ ไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้อ่ะ
กูก็ไม่อยากเห็นหน้า
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โอ้
ต้องต้องไปเข้าโรงพยาบาลครับผม
คุณหมอรีบเหรอเจ้าคะ
พูดพูดเหมือนคุณหมอจะมาอีก
ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยังไงดูแม่รักษาแม่ให้หายลูกนะ
นี่เดี๋ยวมึงจะให้มันมาอีกเหรอ?